คำถามประจำรายการวันนี้ โพลของเราก็เกี่ยวกับการอภิปรายเนี่ยแหละนะฮะคุณคาดหวังอะไรนะฮะจากศึกอภิปรายไม่ไว้ ศึกอภิปรายเนี่ยไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมตินะฮะ
อภิปรายทั่วไปแล้วกันเรื่องนี้
อภิปรายทั่วไปนะฮะแบบไม่ลงมติ 17-18 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งฝ่ายค้านจะได้ทั้งหมด 22 ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาลจะมีโอกาสชี้แจง 8 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง 2 วันนะครับ
ไม่ได้ตามขอ
ไม่ได้ตามขอต่ำกว่าที่ความต่ำกว่าที่ขออีก
ครับ
คุณคาดหวังอะไร1คือทำอะไรประยุทธ์ไม่ได้หรอกอภิปรายครั้งนี้2คือประยุทธ์จนมุมยอมลาออก นะฮะ ผมเลือกไปแล้วว่าผมจะโหวตอันไหนผมคิดว่ามันไม่ใช่ประยุทธ์จนมุมเพราะว่าแกคงไม่ยอมลาออกง่ายๆ
ผม ว่าเผลอๆก็ 99% อ่ะ
อันนี้มันยาก
ไม่มีหรอก มันยากแต่ว่างานนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นการ กบฏหรือการโหวตไม่ลงมติอะไรอยู่แล้วเพราะมันไม่มีการลงมติ
มันไม่มีลงมติ
อันนี้มันเป็นมาตรการที่รัฐธรรมนูญพยายามจะทำให้การไว้วางใจของสภาไม่ไปรบกวนการทำงานของฝ่ายบริหารอันนี้เข้าใจได้แต่ว่า
ฮะ
ครั้งนี้เนี่ยมันจะไปวัดกันที่ไหนมันจะไปวัดกันที่ใครบ้างที่ปกป้องประยุทธ์ในสภา
ครับ ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดมีการวิพากษ์วิจารณ์นายกอย่างแรงๆเนี่ยจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเศรษฐกิจไทยอะไรเงี้ย กลุ่มร้อยธรรมนัสอะไรเงี้ยที่เพิ่งถูกขับออกไปเนี่ยเขาจะมีลุกขึ้นยืนปกป้องนายกบ้างไหมอะไรเงี้ย
หรืออภิปรายในฐานะฝ่ายค้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อ๋อถ้าอย่างนั้นสนุกนะ
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้ประกาศเข้าร่วมรัฐบาลนี่
ฮะ
ใช่ไหมฮะยังไม่ได้บอกว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแค่แยกตัวออกไป ลักษณะของการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณก็ต้องมีตำแหน่งแห่งที่ให้เขาในรัฐบาลแต่นี่คุณยังไม่มี
ไม่มี
และไม่น่าจะทันนะ17 18
แล้วก็ยังไม่มีการปรับครม.เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ถูกขับออกจากพปชรเนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศท่าทีอะไรเลยด้วยซ้ำ
ครับเพราะฉะนั้นไปดูเผลอๆเนี่ยจะเห็นเศรษฐกิจใหม่หรือธรรมนัสเนี่ยอภิปรายประยุทธ์ในฐานะศัตรู
ถ้าเกิดเป็นศัตรูนะ เพราะว่าคนก็ตีความกันด้วยคำพูดของร้อยธรรมนัสนะฮะแต่ว่าตกลงแล้วกลุ่มของร้อยธรรมนัสเนี่ยนะฮะณเวลานี้ยังมีแค่18คนนะที่
18
ไปดูคนที่ย้ายเข้าพรรคเศรษฐกิจไทย
เดี๋ยวรอวาเลนไทน์
นะฮะ
รอกกต.มีความชัดเจน3คนนั้นอ่ะ อาจจะเหลือ2ด้วยซ้ำก็คือช่างเหลาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
จะเข้าเศรษฐกิจไทยหรือเปล่า
โอเคแต่ว่าปกติแล้วเวลาเข้าพรรคการเมืองใหม่เนี่ยนะฮะเวลาประชุมสภาอะไรเงี้ยเขาก็มีสถานะเป็นสสไปร่วมประชุมสภาได้ตามปกติ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรทางกฎหมายเข้าไปได้เหมือนเดิม
เข้าได้เหมือนเดิมถ้าไม่ติดโควิด
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าที่สภาคุณชวนก็บอกว่าคนที่ติดโควิดก็มีไม่มากนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ท่านผู้ชมร่วมกันนะฮะโหวตกันอีกครั้งนะครับคำถามประจำวันคุณคาดหวังอะไรจากศึกอภิปรายครั้งนี้นะฮะทำอะไรประยุทธ์ไม่ได้หรือประยุทธ์จนมุมลาออกนะฮะ ร่วมทำโพลกับเรานะครับผ่านทาง Line @VoiceTV พร้อมสะสมคะแนนแลกรับของขวัญมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด Voice Oversize Shirt สุดฮิป และสเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่รวมถึงกระเป๋าผ้า Your Voice Matter นะฮะสแกน QR Code นะครับหรือคลิกเพื่อตอบโพลได้นะครับเลือกได้นะครับสะดวกแล้วก็เราจะได้นำคำตอบมาเสนอกันนะฮะ
ครับโพลยังมีต่อเนื่องให้สะสมแต้มกันไปเรื่อยๆนะฮะเมื่อวานวันสองวันที่ผ่านมาหยุดเพราะว่าตรุษจีนเพราะว่าทีมงานมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยแต่หลังจากนี้จะมีตลอดต่อเนื่องแล้วก็ จะมีรายเดือนสักครั้งอะฮะอันนี้จะแต้มเยอะหน่อย
ครับนะฮะเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่ง จะมีการอภิปราย ไม่โดยไม่ลงมติเนี่ยนะฮะก็คุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับก็วันนี้ให้คำตอบนะครับตอบสื่อมวลชนว่าไม่มีปัญหานะฮะหากมีการอภิปรายถึงกระทรวงสาธารณสุขนั้นตนก็จะสามารถชี้แจงได้นะฮะ หากทำได้ดี perfect 100% ก็คงไม่มีอะไรให้เขาต้องมานั่งตำหนิติเตียนอยู่แล้วหากมีการอภิปรายพาดพิงก็แสดงว่ายังมีหลายจุดที่จะต้องรับฟังโดยจะต้องทำใจกว้างๆโดยที่คุณอนุทินก็บอกว่าซึ่งจุดไหนที่สมาชิกอภิปรายและมีประโยชน์ก็ต้อง นำมาพิจารณานะครับรองอนุทินก็ ตอบแบบเหมือนกับพร้อมรับเสียงวิจารณ์ถ้าเกิดมีการอภิปรายพาดพิงการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ พรรคภูมิใจไทยไม่มีปัญหา
ครับแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วก็บอกว่าจะเข้าประชุมครบถ้วนไม่เคยขาดประชุมอยู่แล้วนี่ก็คุยโวนะฮะเพราะว่าแปลว่าพรรคร่วมรัฐบาลคนไหนล่ะที่ขาดประชุมก็จะมีแต่พลังประชารัฐซึ่งตอนนี้พลังประชารัฐโดนต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากฮะเครดิตทั้งในสนามเลือกตั้งทั้งในสภา
เมื่อกี้ที่คุณชูวัฒน์พูดถึงเนี่ยพูดถึงที่พลังประชารัฐเมื่อวานนี้ประชุมแล้วก็ร่อยหรอเหลือเกินนะครับสส
ล่อยหรอล่มอีกครั้งที่15แล้ว
นั่นคือในสภาใช่ไหมฮะ
ในสภา
แต่เขาประชุมกันเองนอกสภามันก็มากันไม่เยอะได้ไง มันมีประชุมที่พรรคอะไรอย่างเงี้ยมันก็มากันไม่เต็มที่ดร.ปลอดประสบสุรสวดีนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่า เมื่อรัฐบาลประกาศว่าประเทศไทยต้องมีคนจนที่ต้องช่วยเหลือเพิ่มจาก 11 ล้านคนเป็น 17 ล้านคนแล้วเนี่ยโดยอธิบายว่าผู้ที่จะได้รับสวัสดิการสังคมคือกลุ่มคนจนที่มีรายได้ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปี ก็คือ 8,000 บาทต่อเดือนนะฮะในการนี้รัฐบาลจะใช้เงินประมาณ 60,000 ล้านบาทเข้าไปอุ้มชูผมก็เลยลองเอาทรัพย์สิน 31 ล้านของเศรษฐีทั้ง 10 ที่แบบท็อป 10 เนี่ยนะฮะเศรษฐีประเทศเนี่ย มาหารด้วยอายุเฉลี่ย ของอายุเฉลี่ยของท่านคือ 70 ปี แล้วคูณด้วย 12 คือ 1 ปีมี 12 เดือนเนี่ยก็จะได้ 840 เดือน โดย
อ๋อแกเอาง่ายๆอย่างนี้แกบอกว่า คุณปอประสบบอกว่าเศรษฐีทั้ง10คนเนี่ยที่อยู่10อันดับแรกของประเทศไทยเนี่ย
ครับ ท็อป 10 เลย
มีทรัพย์สินทั้งสิ้นเนี่ย31ล้าน
ฮะ
แล้วก็เอาอายุ
31แสนล้าน
มาลองคำนวณดู31แสนล้าน
แสนล้านแสนล้าน
31แสนล้าน มันก็ 3.1 ล้านล้านอ่ะโดยประมาณก็คือก็
เยอะ เยอะฮะ
มาคำนวณดูว่า มีอายุเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็สมมุติว่าทำงานตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยก็จะมีเงินประมาณเดือนละมีรายได้อะ
ฮะ
ประมาณเดือนละ 40,000 ล้านบาท
อ่า เป็นไงครับรวยที่สุด
หาเงินได้เดือนละ 40,000 ล้านอ่ะ
นี่คือเทียบแกเทียบให้เห็นไงว่าเทียบกับคนที่รวยสุดกับจนสุดเนี่ยต่างกันราวกับฟ้ากับดิน
คนรวย 10 คนอ่ะ
แล้วผมก็ มาถึงบางอ้อว่าทำไมฝรั่งโดยนิตยสาร พวกเดียวที่กับที่บอกว่าไทยเราน่าจะเป็นอันดับที่ 5
ที่บอกว่าเราเป็นประเทศน่าอยู่อันดับ 5แต่ให้เป็นแชมป์อันดับ
แต่ต้องรวย
1 ในเรื่องความเหลื่อมล้ำ
<laughs> แล้ว
น่าอยู่ตอนเกษียณ
คือ ไม่แต่ว่าไอ้
เขาไม่ได้บอกน่าอยู่เขาบอกน่าอยู่ตอนเกษียณ
ไม่แต่ผมต้องบอกว่าไอ้ความน่าอยู่ตอนเกษียณเนี่ยนะมันดีแต่มันสะท้อนได้ว่าคุณต้องมีเงิน
ต้องมีเงิน
แล้วไง
ประเทศนี้ต้องมีเงินถึงจะอยู่สบาย
แต่พอมีเงินแต่ว่าในความเป็นแต่น่าอยู่ตอนเกษียณมันก็เป็นสิ่งดีไม่เสียหายนะมันต้องน่าอยู่ตอนทำงานด้วย
แต่ตอนเกษียณถ้าจนนี่ลำบากมากนะ
แต่ตอนเกษียณเนี่ยถ้าจนมันก็
ถนนไม่มีให้คุณเดินเพราะมีแต่สะพานลอย คุณก็ไปไหนไม่ได้แล้วไม่มีรถให้คุณนั่ง
ทางม้าลายก็ไม่ค่อยชัวร์
ไม่มี เกษียณนี่อยู่ในประเทศนี้ลำบาก
ครับครับ
ทีนี้ คุณปประสบบอกต่ออีกว่าเรื่องแจกเงินเนี่ยยังไม่มีสถิติ ว่าประเทศไทยโดยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยอยู่ในลำดับไหนของโลก
อ่า น่าจะ
ในแง่ของความเป็นนักแจกอ่ะ ใช่ไหม
เราแจกบ่อยเราอาจจะไม่ได้แจกเยอะแต่เราแจกบ่อย
แต่ว่าแจกบ่อยแน่นอนแล้วก็แจกจากการกู้นี่เองเพราะหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น
อืม
9.34 ล้านล้านบาทไปแล้ว
อ่า ก็
แล้วก็คือบอกว่าที่เขียนมายืดยาวเนี่ย เพื่อให้เห็นความไม่สามารถของรัฐบาลในการบริหารประเทศ
อืม
ยิ่งบริหารเท่าไหร่คนยิ่งรวย คนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจนแล้วก็มากขึ้นด้วย
อืม
เข้าใจหรือยังว่าทำไมเลือกตั้งถึงแพ้3ครั้งต่อเนื่อง
อ่า
เลือกตั้งหลักสี่เหลือคะแนนเพียงไม่ถึง 8,000 คะแนน
การนี้ชี้เห็นถึงผลทางการเมืองที่ตามมาเรื่องวิกฤตหมูแพงคุณปลอบประสบก็ชี้เห็นได้ว่า ตอนนี้เป็นที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าโรคอหิวาหมูเกิดมานานแล้วแต่มีพวกไม่อยากบอกเข้าใจว่ากลัวเศรษฐีฟาร์มใหญ่ๆจะเจ๊งผลก็คือฟาร์มเล็กสาบสูญหมูถูกเก็บแช่แข็งในห้องเย็นเป็นล้านกิโลกรัมมีผสมทั้งหมูดีและหมูเสียจนไม่กล้าขายแม้ราคาจะแพงหมูก็เลยขาดตลาดก็เลยต้องถามว่าเป็นฝีมือในการบริหารของพวกท่านหรือเปล่าหรือจะให้ชื่นชมหรือร้องไห้ดีนะแกก็บอกว่าขอสรุปง่ายๆว่า ในเมื่อชัดเจนแล้วว่าประชาชนเจ้าของอำนาจเขาไม่เอาเราแล้วเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาอยากเห็นรัฐบาลใหม่อยากได้นายกใหม่ท่านเองมีความจริงก็อยู่มานานเท่าที่กฎหมายระบุไว้แล้ว ก็คือกำลังจะครบวาระเนี่ยนะฮะ8 ปีเนี่ยใช่ไหม ผมอยากจะแนะนำให้ท่านประกาศเลยว่าผมอยู่มาครบตามรัฐธรรมนูญกำหนดแล้วเพียงคำเดียวเท่านั้นเหมือนเพลงแหละครับนะฮะ ก็อันนี้เป็น คุณปลอบประสบโพสต์ถึงสิ่งที่อยากที่จะเห็น แต่คงจะยากเพราะว่าบิ๊กตู่เองเนี่ยท่านบอกเหนื่อยแต่ต้องจำเป็นปฏิบัติหน้าที่
ไม่ยอมแพ้
ไม่ work from home ก็ work from office นี่ผมเติม คือถ้ามาอยู่บ้านก็มาทำงานที่ทำงานทำได้สองอย่าง
ฮะแล้วไม่เคยเบี้ยวฮะ work from home นี่ไม่เคยเบี้ยวเลย
ไม่เคยเบี้ยว ควอรันทีนเต็มที่
อยู่ครบ
แต่ว่าคุณหมอเรวัต วิศรุตเวชนะสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยพี่ถึก ท่านก็บอกโพสต์ข้อความใน Facebook เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเหนื่อยก็พักเถอะ เพราะนายกเนี่ยเวลาเจอกับ คนซึ่งมาเยือนมาเยี่ยมเยียนงานพิธีการอะไรมามอบดอกไม้มอบกระเช้าเนี่ยท่านจะชอบบอกว่าเหนื่อย ซึ่งก็ไม่รู้จะบ่นทำไมทุกวี่ทุกวัน
ก็เป็นพื้นฐานคนขาดความรัก
ใช่แต่อยู่บ้าน <laughs> ก็เพิ่ง work from home มาบ่นเหนื่อยได้ไงวะ
มาบ่นว่าเหนื่อยในวันแรกของการทำงาน
แล้วก็มาบ่น แล้วก็หมอเรวัตเนี่ยนะฮะซึ่งก็เคยอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเหนื่อยก็พักได้ มันเป็น option อยู่ <laughs> นะฮะที่ต้องทน ทำงานจนเหนื่อยวันนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่รู้อีกหรือว่าเพราะคุณยังอยู่ต่อเนี่ยแหละ ที่ทำให้ประชาชนเขาเหนื่อย นะฮะก็ มากันเป็นช็อตๆนะฮะยุคนี้คือถ้าควานหาเนื้อหาข่าวมันก็จะมีแต่คนด่านายก
ไม่หรอกผมว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็หยิบประเด็นมาด่าหยิบประเด็นมาพูดเพราะว่ามันเป็นการปูพรมปูทางปูกระแสให้กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปที่จะเกิดขึ้น
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจั่วหัวไว้เลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจสองเรื่องโควิดสามเรื่องโรคระบาดสัตว์
อ๋อแน่นอน
เนี่ยมาแน่
สามเรื่องสำคัญ
แล้วก็เหมืองนองอัคราเนี่ยมี
เรื่องหมูแพงสิ่งของแพงเรื่องของแพงสินค้าราคาแพง
ของแพง นะฮะ
ครับ
คืออันเนี้ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ก็กะว่า ให้มันอภิปรายให้จบ เขาก็จะคิดแบบนี้ ทำอะไรเราไม่ได้
22 ชั่วโมง
ประยุทธ์เขาจะคิดแบบเนี้ย ปล่อยมันไป
ก็แต่ว่า2 วันมันก็จบ
แต่ก็เดี๋ยวก็จะตอบโต้กันก็จะประท้วงกันอะไรแบบเนี้ยก็คือเพราะว่ามันลงมติไม่ได้
ฮะ
แต่สำหรับฝ่ายค้านก็คือ มันไม่ใช่การละเลงน้ำลายนะครับมันก็ต้องคือแบบ จริงๆก็คือฝ่ายค้านก็มองว่ามันก็แย่แล้วไง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการลงมติละมันขึ้นอยู่กับว่าตกลงแล้วรัฐบาลเนี่ยมันจะเหลือเครดิตแค่ไหนกัน
ครับ
ใช่แต่ว่าผมว่าไฮไลท์ของการอภิปรายคราวนี้จะไปอยู่ที่ธรรมนัสไง
ด้วย
ว่าธรรมนัสจะอภิปราย ด่าประยุทธ์เปล่า
จะเข้ามาในสภาด้วยหรือเปล่า
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ต้องโชว์หน่อย
<laughs> เขาไม่ด่ากันตรงๆมั้ง
อันนี้ไม่มีลงมติไง
เขาอาจจะไม่ด่าตรงๆแต่
ไม่แต่
พี่มันเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรไง
เขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง เอาเขาก็อาจจะทำหน้าที่สสไง
ครับแต่ว่า
แค่ไม่ปกป้องก็แย่แล้ว
ไม่แต่
ทำหน้าที่สสเสนอปัญหาของประชาชน
ฮะแต่สิ่งที่จะทำให้คนลืมวาทกรรมมันคือแป้งได้คือถ้ารอบนี้ร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาแล้วจัดเต็มนะด้วยวาทกรรมแบบชุดใหม่ๆที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลซึ่งอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะฮะ ถ้าไปฟังคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่า กรณีรัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนให้ผู้ซึ่งรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เนี่ยตั้งเป้ามีคนจนผ่านการคัดกรองเข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมเนี่ยนะฮะจากเดิม 14.6 ล้านคนเนี่ย เป็น 17 ล้านคน เฮ้ยพี่ถึกเดี๋ยวนะฮะตกลงจำนวนคนจนเนี่ยของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ก้าวกระโดด
ใน ช่วงคสชเนี่ย
แล้วนี่เปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ด้วยนะ
เปลี่ยนเกณฑ์ใหม่
ขยับเกณฑ์ให้
ขยับเกณฑ์แล้วตามหลักแล้วเนี่ยเกณฑ์นี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่จำนวนผู้คนจนเนี่ยจะต้องลดลง เพราะว่าเขานับครอบครัวด้วยเขานับครัวเรือนด้วย <laughs> ถ้าหารแล้วได้ปีละ 100,000 เนี่ยนะ แต่ก่อนเนี่ยมันมีแบบนักศึกษาอายุเกิน18แล้วยังได้ไงแต่ว่าบ้านรวยอ่ะแต่ตัวเองไม่มีรายได้ก็ยังได้ใช่ไหมบัตรคนจนแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะเอา
มั่วๆกันผสม หาเรื่องเบิกหาเรื่องเบิก
รายได้ครัวเรือนมาหารด้วยนั้นตามหลักแล้วมันต้องลดลง แต่นี่ยังเพิ่มเป็น17 ล้าน
อ๋อ เป็นแล้วเป็นดัชนีที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะนี่เป็นผลงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยนะเพิ่ม
เพิ่มคนจน
เพิ่มคนจน
คนจนเนี่ย
เพื่อจะแจกเงิน
แล้วไม่ได้เพิ่มเล็กๆน้อยๆนะฮะเพิ่มเป็นหลักหลายล้านคนนะฮะ
เพราะว่า
ในเพียงไม่กี่ปีนะฮะ
สุดยอด
คือบัตรคนจนรอบแรกมันรั่วเยอะ
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะสนใจป่ะนะ
อ่า
มันรั่วเยอะในแง่ที่ว่าถ้าคุณแบบสามีทำงาน
อืม
มีบ้านมีรถ แต่ภรรยาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าก็
ไปลงบัตรคนจนได้นะ
ไปขอเบิกได้ บางทีก็เห็นใจเหมือนกัน
แล้วมันเขา ไม่ได้บอกว่าอยากได้อะไรหรอกคือมันจะมีสวัสดิการเรื่องค่าเดินทางเรื่องอะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันไม่เสียหายเอาเงินมาใช้
ที่มันใช้กับรถไฟฟ้าใช่อะไรพวกนี้ด้วยเขาคนก็ไปทำกัน
อ่า
ใช่ป่ะ แล้วเอาไว้ซื้อของได้
ครับ
แบบเนี้ยก็
คือแต่คราวนี้เขาปรับเกณฑ์
ครับจะได้มีเงินใช้
แต่คราวนี้ปรับเกณฑ์
ไง คนมันก็ต้องลดลงสิ
ฮะ
แทนที่มันจะลดลงอ่ะ
ฮะ ฮะ
17 ล้านนี่มันเกือบ1ใน 3ของประเทศนะ
ฮะ ครับ ก็